หัวหน้า ยกอกปุ๊บ กระองเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ประจำห้า บัดนี้พร้อมได้รับคำแนะนำ หนึ่ง เยี่ยม
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยยังมีอยู่ในพื้นที่ ดูแลเรื่องความปลอดภัย ในชีวิตของพี่น้องเนี่ยโดยเฉพาะที่ โอเค สวัสดีครับ เอา เอามาเอามารับมารับมามามารับ เอา เอาอาสาสมัครมามีเอา โอเคเอา โอเค เอา โอเค ไอ้ไอ้ไปใช้กลางค่ำกลางคืนเป็นสัญญาณ เอามารับไป เอามา เอารับไปใช้นะ เอไปเพิ่ม เสื้อกั๊ก ไอ้นี่ เสื้อไว้ใช้ อ่า ดูเวลาปฏิบัติหน้าที่ ค่ำกลางคืน โอเคนะลองดูสักตัวดิถอดดูดิ ฮะ เอา
อ๋ออสมอาสาธารณสุขสาธารณสุข
ไอ้นี้สาธารณสุขเอามา โอเค เอ่อใครหัวหน้าชุดที่นี่ เอาเอาไว้ อะไรก็ไปจัดดำเนินการกันเองนะ
แบ่งๆมา
ทั้งหมด
เทพาด้วย
ทั้งหมดทั้งหมดกี่ตัว
ทั้งหมด ร้อยร้อยกว่าตัว
โอเค ดีเนี่ยด่านชุมชนเนี่ยเอาเอาใส่ดู อ่า ก่อนแล้วดูครับ ธรรมดาแต่แต่เมื่อวาน ขอบคุณมากขอบคุณมาก อาสา คนทั้งหมดนาย แวะมาให้กำลังใจทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งครับโชคดีครับทุกท่านครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ นั่นแหละพ่อเป็นของขวัญที่ โอเค เรียบร้อยเอาเลยครับโชคดีขอบใจทุกคน
การรักษาความปลอดภัยทางท้องถนนในช่วงปีใหม่ มีมาตรการไงบ้างครับ
ครับ เอ่อวันนี้ก็ถือว่าได้ออกมาเยี่ยมให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ ในช่วงที่ เราเริ่ม นับเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่งถือว่าการบังคับใช้กฎหมายช่วงนี้ต้องเข้มข้นมากกว่าปกตินะครับเพราะว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยออกมาใช้รถใช้ถนนกันมากกว่าภาวะปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีการเดินทาง กลับมาภูมิลำเนากันนะฮะท่ามกลาง วิกฤตโควิดอยู่ด้วยในขณะนี้เราต้องทำทั้งสอง ระดับนะครับคือทั้งความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนซึ่งยังต้องขอความร่วมมือนะครับ ไม่ขับรถเร็วนะครับ ดื่มหรือง่วงนอนเนี่ยก็ต้องไม่ขับรถนะครับแล้วก็เดินทางต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นสวมหมวกนิรภัยหรือว่าคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับสิ่งเหล่านี้ต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับทั้ง ที่ใช้รถและก็คนที่ใช้ถนนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือโอกาสนี้เพื่อที่จะได้ช่วยกันดูแล ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุนะครับ ลดการเสียชีวิตและลดการเสียทรัพย์สินอันนี้เรื่องความปลอดภัยทางถนน ส่วนอีกมาตรการหนึ่งที่ยังต้องขอความร่วมมืออย่างมากในขณะนี้ก็คือมาตรการป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงที่เราก็ดูแลกังวลเรื่องสายพันธุ์ใหม่อยู่ด้วยนะครับโอมิครอนเนี่ยเพราะฉะนั้นความร่วมมือ ในการที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นสิ่งจำเป็นก็ถือโอกาสนี้เรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการพบด่านตรวจต่างๆก็ขอให้พี่น้องได้ให้ความร่วมมือนะครับด่านทุกด่านเนี่ยตั้งขึ้นเพื่อดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะได้ดูแลเรื่องการติดเชื้อ จากไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้ ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนและก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาอย่างระมัดระวังในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ